นี่ครับ โยนขึ้นมาแล้วครับ ผลงาน Gx untra blade ครับ กับกระดี่นะครับกระดี่ Gx untra blade ของสตอมนะครับ ปลาเก๋าครับ ตัวนี้ขนาด 7 กรัมนะฮะเนี่ยน้ำหนักตัวเล็กครับ ใส่กับเบ็ดเล็กๆก็โอเคครับกำลังได้ผล ปลาเก๋าเข้ามาตบเลยครับ ปล่อยเข้าไปก่อน ไป
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันที่แนวชายฝั่งอีกแล้วนะครับ ระหว่างนั่งรอครับแดดหลบแดดอยู่ครับแดดแรงๆเหลือเกิน วันนี้ก็เดี๋ยวลองเอา อันนี้ครับ เหยื่อกระดี่ของสตอมนะครับ Gx untra blade นะครับ วันนี้เดี๋ยวลองเอาตัวเล็กดูก่อนครับขนาด 7 กรัมนะครับ เอามาลองดูครับกับงาน ชายฝั่งครับเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนเป็นขนาด 10 กรัมแล้วก็ ขนาด 13 กรัมครับผมแต่ตอนนี้น้ำยังขึ้นสูงอยู่ครับ เดี๋ยวรอน้ำลดสักพักหนึ่งแล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเหยื่อปลั๊กครับ เหยื่อปลั๊กอาจจะเป็นตัวแพลงครับจะลงไปครับ เหยื่อกระดี่ตัวนี้ก็ ครับเป็นเหยื่อประเภทซิงค์ครับจมเลยนะครับ ตีไปผ่านหินก็ ต้องเรียกว่ากอให้เหนือหินเข้าไว้ครับอย่าปล่อยจมนานครับผมเดี๋ยวเหยื่อติดได้ครับผม action ดีครับเล่นได้หลาย action ครับไม่ว่าจะกรอ jerk หรือว่าจะเคาะกระตกมาครับ ลองดูผลงานครับสายหน้าวันนี้ก็เป็น Sufix Invisilite ครับ ฟลูออโรคาร์บอนนะครับขนาด 50 ปอนด์ครับ สายหน้าใหญ่ๆเลยครับ เอาไว้กันบาดหินครับ ส่วนคันก็เป็นคันเดิมครับ Rapala Kaiwu ครับ 12-20 ครับ ผมเดี๋ยวไปดูครับ
ครับเดี๋ยวมาลองดูจุดนี้ครับมุมแรกครับ เมื่อกี้ลองกันเล่นทีแรกก็ได้ปลาเก๋าเล็ก ขึ้นมาตบไปตัวครับ ไหนนี้ปลาหายไปไหนหมดไม่รู้ มันจะลงจับกันไปเยอะครับ เจอไปเจอมาครับเจออีกตัวครับ ข้างฟางจิ๋วครับกับกระดี่ตัวจ๋อย ตัวจิ๋ว ครับ สตอม GX ครับ ได้ สนุกสนุกครับกับปลาเล็กๆ ปล่อยเข้าไปก่อน <laughs> นี่ครับผม กระดี่ตัวจ้อยนี่ครับ <laughs> ขนาด7 กรัมครับ คลื่นแรงครับตอนนี้ เดินยากแล้ว ครับ ตีเลาะตามทางมาเรื่อยครับ จะโดน เก๋าจิ๋วอีกตัวครับ กดเบ็ดเรียบร้อยครับปล่อย โอ้โห มาครับมาอีกตัวครับลุยน้ำลงมาตีแล้วครับตอนนี้ เป็นช่อม่วงครับ ไซส์เล็กๆครับก็ได้สนุกกันไป ครับคลื่นสูงมากครับวันนี้ครับ โอ้โหเดินไปไกลไม่ได้ครับ เดินได้ใกล้ๆฝั่งนี่ครับ ไปฝั่งมันต้องลงน้ำครับ ไม่งั้นก็ไม่ถึงหมายครับ โอ้โดนอีกตัวครับโอ้ยหลุดโอ้โห โอ้โหเบ็ดเล็กครับตัวนี้ กัดไม่เต็มที่ครับ น่าเสียดายครับหลุดครับ ถ้าคลื่นเบาๆหน่อยนี่สวยเลย อันนี้ดันมีคลื่นเดินครับ ปลาเก๋าเล็กๆเล่นครับ ไม่รู้จะมีสิทธิ์คิว เจอหนักๆก็ ส่วนใหญ่กัดตอนจังหวะกรอครับเจ๊กนี่จะไม่ค่อยเท่าไหร่ครับไม่ค่อยกัดเท่าไหร่ ครับไม่ต้องปล่อยจมลึกครับ วัดกันเลยครับให้ขึ้นมากัดที่กลางน้ำครับ ปล่อยจมลึกแล้วเรา ไม่เอาเหยื่อไม่ได้แน่นอน ยังไงมีเหยื่อก็มีโอกาสได้ครับแต่ถ้าไม่มีเหยื่อก็โอกาสได้ปลาไม่มีนะครับ <laughs> เรามาตกปลาครับ กัดหลุดแล้วทีนี้นิ่งเลยครับ โอ้โห ฝูงแตกกระจายไปแล้ว เอาครับว้าวหลุดอีก กึกหลุด เบ็ดมันปลาเล็กครับแล้วเหยื่อค่อนข้างจะ เป็นแผ่นนะครับ เวลากัดแล้วม้วนตัวปลาเล็กๆมากจะไม่ค่อยติด โอ้ยตบโอ้โหไม่ติดอีกแล้ว โอ้โหตบหนักเลยครับตัวนี้ เดินเข้ามาที่ฝั่งครับกอเล่นๆครับโดนอีกตัวครับเก๋า มีแต่ลูกปลาเก๋าครับคดีไซนี้ โอ้เจอรับแขกใหญ่ๆเลยครับ เก๋าเล็กอีกแล้วครับตัวนี้ครับ เอาครับลองเปลี่ยนเป็นสีนี้ดูบ้างครับ <laughs> ขนาด10 กรัมครับเพิ่มขนาดขึ้นมาหน่อยครับ ลองดูครับไปฝั่ง ลงลุยน้ำตีไม่ได้แล้วครับคลื่นแรงครับน้ำสูงครับ ลองคอหาตามริมฝั่งเนี่ยครับ อาจจะตัวไม่ใหญ่มากพอได้สนุกสนุกครับ เอาแล้วเอาแล้วโอ้โหครับ มาอีกตัวครับเก๋าครับ เก๋าเล็กๆไปฝั่ง ผลงาน Gx untra blade ครับ ไปครับไปครับ โอเค
ครับผม สรุปว่าวันนี้คลื่นลมก็ แรงครับ โอ้โหคลื่นเยอะครับไม่สามารถลุยน้ำลงไปตีได้ตามหินครับ ก็เลาะชายฝั่งตีก็เจอแต่เก๋าเล็กๆครับ อะไรเป็นชิ้นเป็นอันครับ กับผลงาน นะครับเหยื่อ กระดี่ครับ โอเคครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปแล้วนะครับ โอ้โอกาสหน้าครับค่อยดูใหม่ครับว่าจะเป็นยังไงครับ สวัสดีครับ
โอ้โห คลื่นลมแม่งอย่างแรงเลย โอ้ มีขนาดกลับแล้วนะเนี่ย โอ้ยังเดินยากเลยครับ วันนี้ ลมจัดจริงๆ อู้เลย โอ้